วันนี้เราจะพามาทำน้ำพริกเห็ดปลวกกันนะคะ นี่ค่ะเห็ดปลวกตาดค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาผ่าครึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาแบบใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะ เราจะมาผ่าครึ่งแล้วเราก็จะเสียบไม้แล้วก็นำไปย่างนะคะ นี่ค่ะ เสียบไม้เหมือนนี่ค่ะ เหมือนไม้ลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราผ่าแล้ว นี่ค่ะที่เราผ่าแล้ว เดี๋ยวเราจะเสียบใส่ไม้นะคะ แล้วก็จะนำไปย่างค่ะ นี่นะคะเราจะเสียบไม้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเสียบลูกชิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปย่างไฟค่ะ นี่นะคะพอเราเอาเห็ดปวกเสียบไม้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาย่างไฟแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้เห็ดปวกสุกนะคะ นี่เลยค่ะกำลังสวยๆเลยค่ะ เห็ดปวกสดๆเลยนะคะ ผ่าครึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราใช้เตาเศรษฐีกันนะคะ นี่ค่ะ ย่างไปเลยนะคะ แล้วก็คอยพลิกด้วยนะคะ เดี๋ยวเห็ดจะไหม้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เห็ดปวกเราก็พลิกกลับอีกฝั่งแล้วนะคะกำลังสวยๆหอมๆเลยค่ะ มาดูด้านนี้กันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะนำไปตำน้ำพริกกันนะคะ เดี๋ยวตาม อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เห็ดปวกที่เราย่างแล้วค่ะ แล้วก็พริกหอมกระเทียมค่ะ ที่เราจะมาตำน้ำพริกนะคะ คนย่างนี่ก็รู้สึกว่าจะย่างไหม้ไปนิดนึงค่ะ ตอนเราตำเราก็จะมาแคะตัวดำๆออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆค่ะ นี่ค่ะ มา มาอีกชุดแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่เราย่างมาใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาตำพริกกระเทียมหอมกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเอาเห็ดใส่ลงไป เราก็ตำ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 ให้เข้ากันจนละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวรอชิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้ว เราก็จะ น้ำพริกเห็ดปวกของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ดูค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาทูย่างนะคะ นี่ค่ะ ย่างร้อนๆหอมๆเลยค่ะ วันนี้ครัวตามใจบาย Sira ของเราจะพามาย่างปลาทูกันค่ะ แล้วก็ไปกินกับน้ำพริกเห็ดปวกของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกเห็ดปวกของเราค่ะ น่าทานไหมคะ แซ่บๆเลยค่ะ หอมๆหวานๆเลยค่ะ มาอร่อยกับครัวตามใจบาย Sira นะคะ สวัสดีค่ะ